สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการนครสงขลาวันนี้ ซึ่งพบกันเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีที่ 4 ของเดือน ทางสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์แห่งนี้ค่ะ เช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้มีกิจกรรมของงานเทศกาลอาหารสองทะเล ประจำปี 2554 และกิจกรรมประจำเดือน มาประชาสัมพันธ์ข้อมูลกิจกรรม ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันค่ะ จะมีความน่าสนใจแค่ไหนนั้น เชิญรับชมได้เลยค่ะ งานเทศกาลอาหารสองทะเลเกิดขึ้นครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2543 ภายใต้ชื่องานเทศกาลอาหารสองทะเลและอาหารพื้นบ้าน ซึ่งการจัดงานในครั้งนั้นก็ได้รับความสนใจจากผู้คนเป็นจำนวนมาก จึงทำให้มีการจัดงานเทศกาลอาหารสองทะเลและอาหารพื้นบ้านขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี เพื่อให้ชื่องานเรียกง่ายและเป็นที่กล่าวขานของคนทั่วไป จึงได้เปลี่ยนชื่องานเป็นเทศกาลอาหารสองทะเล นับตั้งแต่ครั้งที่ 6 ในปีพุทธศักราช 2548 เป็นต้นมา และการจัดงานครั้งที่ 11 ในปีพุทธศักราช 2553 เทศบาลนครสงขลาได้กำหนดให้การจัดงานเทศกาลอาหารสองทะเล เป็นกิจกรรมรณรงค์ลดละเลิกการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามพระราชบัญญัติกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส. งานเทศกาลอาหารสองทะเลประจำปีพุทธศักราช 2554 จึงได้เปลี่ยนชื่องานเป็นงานเทศกาลอาหารสองทะเล อร่อยได้ไร้แอลกอฮอล์สำหรับในปีนี้เป็นครั้งที่ 12 เทศบาลนครสงขลาร่วมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนกำหนดจัดงานเทศกาลอาหารสองทะเล อร่อยได้ไร้แอลกอฮอล์ขึ้น ระหว่างวันที่ 24 พฤษภาคม ถึง 2 มิถุนายน พุทธศักราช 2554 ณ บริเวณสระบัวแหลมสมิหลา จังหวัดสงขลา โดยมีนายพีระตันติเสรณีเป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมคณะผู้บริหารเทศบาลนครสงขลาเข้าร่วมในพิธีเปิด
ที่สุด ที่เราจะต้องขอบคุณคือพี่น้องนักท่องเที่ยวสื่อมวลชนนะครับที่ได้มานะครับเยี่ยมชมให้กำลังใจกับการจัดงานทุกๆครั้ง นะครับในตลอดช่วงปีที่ผ่านมาอันนี้เป็นกำลังใจให้พวกเราคณะการจัดงานเนี่ยจะพยายามยกระดับนะการจัดงานเทศกาลอาหารสองทะเลของเรานะครับให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆในปีถัดไป บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วผมขอเปิดงานเทศกาลอาหารสองทะเลจังหวัดสงขลา ครั้งที่ 12 ประจำปี 2554 ณ บัดนี้ครับ
Yes, ladies and gentlemen.
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือเป็นเกียรติกับท่านประธานในพิธี
การจัดงานเทศกาลอาหารสองทะเลนี้นับเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ได้นำผู้บริโภค ผู้ผลิต ผู้จำหน่ายอาหารทะเล และอาหารพื้นบ้านของชาวจังหวัดสงขลามาพบกัน เพื่อให้สามารถเลือกซื้อผลิตภัณฑ์จากทะเล และอาหารพื้นบ้านในราคาที่ย่อมเยา อีกทั้งได้ลองลิ้มชิมรสอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ และมีรสชาติเฉพาะถิ่นของชาวสงขลาแล้ว
เป็นภาษาอังกฤษนิดนึงนะคะ I would like to talk to our visitors and show before I hope that visitors, I hope that really tell us about the hope for this occasion and our visitors join with us again for fantastic, amazing.
ภายในงานยังจัดให้มีเยาวชนในเขตเทศบาลนครสงขลาได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรม มีการแสดงของศิลปินดังหลากหลายรูปแบบมากมาย เช่น ฝนธนสุนทร นุ้ยสุวีณา ศิลปินชรินทร์ นันทนาคร และอรวีสัจจานนท์ โกไข่ในสน ศิลปินกระแตกระต่าย ศิลปินเกรซ กาญจน์เกล้าเพื่อสร้างความบันเทิงในทุกค่ำคืน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกิจกรรมการประกวดนางสาวสมิลา นับเป็นอีกหนึ่งสีสันที่มีความโดดเด่น ผู้คนทุกสารทิศต่างให้ความสนใจเป็นอย่างมาก โดยผู้เข้าประกวดเป็นสาวสวยจากภาคต่างๆทั่วประเทศ มาประชันโฉมกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งผู้ชนะจะได้รับมงกุฎนางสาวสมิลา เงินสด 100,000 บาท สายสะพายพร้อมถ้วยเกียรติยศ
เลขที่ติดอยู่ที่หน้าอกนะครับที่ไมค์เลยครับที่ไมค์เลยครับที่ไมค์เลยครับบอกชื่อสกุลแล้วก็จับ
บอกชื่อสกุลนะคะแล้วก็จับตรงกลางที่ใหม่ตรงกลางเลยลูก ที่ใหม่
โอ้โหเอ็นั่นมันนางฟ้ องค์ใดกันช่างงามเหมือนฝันดึงดูดฉันโดยมนตราแค่เห็นก็หลงและชื่นชมเสน่หาเจ้าหญิงเธอช่างงาม อ่อนหวานเจ้างดงามนางฟ้ายังคงอายคลี่คลายโยกย้ายเอ็นอ่อนสวยละมุนตาอิจฉาเพื่อนฉันที่อยู่เคียงเธอนักหนาเจ้าหญิงและเจ้าชายดูมีความสุข คืนนี้เธอดูงามจนกลบดาวทุกดวง ดูเขาคงมีความสุขอยู่เคียงนางฟ้า เทพธิดา ลอยรักมา เทพธิ